สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงตุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงอุ้มเล็กค่ะพบกับพวกเราทั้ง3คนในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรื่องอะไรดีครับ
วันนี้นะคะ EP ที่ 112ค่ะพัฒนาศีลด้วยการชนะใจตัวเอง
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยง สวัสดีค่ะ
ด้วยการชนะใจตน
นะครับ อันนี้ก็ตรงตัวนะครับ ก็หลังจากหายไป2วันก็กลับมาทำรายการต่อ
ค่ะ
วันนี้ อันเนี้ยในหัวข้อรายการวันนี้ มันมีมากกว่านั้นอีกครับ คราวนี้เวลาที่ เวลาคุณจะพัฒนาศีลเนี่ยบางท่านเนี่ยเขาก็บอกว่า ผมมาดีแล้ว ศีลผมมาดีแล้ว แต่จริงๆอาจจะยังไม่ดีก็ได้บางท่านอาจจะหินทับหญ้าอยู่ก็ได้ตอนนี้เหตุปัจจัยยังไม่ได้มันก็ยังไม่งอกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จริงค่ะ
นะครับ หรือบางท่านก็แบบ ก็ เราก็ไม่ไปยุ่งกับคนอื่นเราก็อยู่ของเราอยู่แค่นี้แต่จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันคือในชีวิตจริงๆของคุณนะคุณเลี่ยงทิศทั้ง6ไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันต้องมีการกระทบกระทั่งมีอะไรกันบ้างถูกต้องไหม นะครับ
ใช่
ค่ะจริง
เพราะงั้นก็ ออกไปโดนข้างนอกเขาฟาดมาเจ็บมาบ้างก็มี ใช่ไหม หรือบางคนก็ไปฟาดเข้ามามั่งก็มี
ค่ะ
ได้ชัยชนะกลับมาโอ้โหภูมิใจใหญ่เลย นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ การที่เราจะอยู่ ในสังคมได้นะครับ ในสังคมเนี่ยเขาก็มีกฎหมาย เป็นเครื่องมือในการ ทำให้คนในสังคมอยู่กันได้ด้วยความมีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันในโลกของสังสารวัฏเนี่ยเขาก็มีกฎหมายเหมือนกัน
ใช่
กฎหมายนั้นก็คือ ศีลนั่นเอง นะครับ
ค่ะ
อันนี้ การที่เราจะพัฒนาจิตของเราได้เนี่ยเราก็ค่อยๆพัฒนาศีลชนะใจตนเองไปได้แต่ละ step นะครับเอาแค่ศีลห้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่ทุกท่านคิด
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ขอให้คุณ
ยากมาก
ชนะใจตนเองให้ได้นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าว่าคุณเป็นคน เจ้าชู้เนี่ย ผิดศีลข้อ3คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคุณจะต้องไปถึงทางกายก่อน ใช่ไหม
ค่ะ
บางคนก็ไป
ค่ะ
ในข่าวก็มีไปจับได้ถึงที่ก็มีใช่ไหมคุณจะต้องให้ถึงขนาดนั้นก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าขั้นนะอันนั้นขั้นโคม่าแล้วนะครับนั่นนะ
ค่ะ
ก็คือถ้ายังไม่พัฒนาแก้ไขตนเองให้มันดีขึ้น ข้างหน้าเนี่ย ฉิมพีรออยู่แน่นอน นะครับ อันนี้คือขั้นเขาเรียกว่าขออภัยนะครับขั้นที่แบบหนักและหนักหนาสาหัสผิดทั้งกายวาจาใจครบเลย เพราะว่ากว่าจะไปถึงขนาดขั้นที่แบบ
ค่ะ
ถึงกายได้เนี่ยมันผ่านทั้งใจกับผ่านทั้งวาจามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางท่าน อินทรีย์แก่กว่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็นไงครับ ไม่ผิดกายแต่ผิดวาจา ชอบ
อืม
โปรยเสน่ห์คำหวานไปทั่วเลย มีความสุขแค่นี้พอละหมาเขี่ยปลาป๋อง
ค่ะ
พอเลิก แล้วก็พอถ้าจะไปต่อไม่เอา อย่างนี้ก็หมายความว่าคุณก็รักษาทางกายได้แต่ทางวาจาในข้อ3คุณก็ยังไม่ดี
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ส่วนบางท่าน วาจา ไม่ออก กายไม่ออกเป็นไงครับแต่สายตาออก ปิ๊งปิ๊งปิ๊งโอ้โหเรดาร์นี่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลย
ก็ไม่ได้
อันเนี้ยเขาเรียกว่าประเภทออกทาง
ไม่ใช่
ทางทวารกับทางใจถูกต้องไหม
ค่ะ
เห็นไหมแต่ละคนพัฒนามาไม่เหมือนกัน นะครับคราวนี้ถ้าหากว่าคุณอยู่ในระดับ ขั้นที่ผิดทางกายแล้วคุณชนะใจตนเองได้เราจะไม่ผิดอีกแล้ว ใช่ไหมแต่ว่าคุณอาจจะยังคุยอยู่ก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมถือว่าแค่นี้คุณชนะใจตนเองได้ถือว่าคุณพัฒนาจิตมาในระดับขั้นหนึ่งแล้ว ใช่ไหม <coughs> ทีนี้เวลาที่คุณพัฒนาจิตคุณชนะใจตนเองได้คุณไม่ผิดทางกายแล้วจิตมันจะเป็นกุศลครับ แค่คุณทำแค่นี้นิดเดียวเนี่ยกุศลเขาก็มาส่งผลให้คุณเหมือนกันใช่ไหมพอครั้งหน้าต่อไปเป็นไงครับคุณก็ไม่ผิดทางกายสมมุตินะคุณก็แบบไปเป็นน้อยเขา
ค่ะ
หรือไปเป็นกิ๊กเขาใช่ไหมไปเป็นน้อยเขาอะไรเงี้ยเราก็โอ้โหมาเมื่อก่อนก็ใช้กายเต็มที่แล้วหลังๆเราก็ คุยอย่างเดียวได้แต่เราไม่ใช้กายละ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่
พัฒนามา
คือพัฒนามาได้ในระดับหนึ่งนะทีนี้เวลากุศลคุณมาส่งผลเป็นไงครับ
ค่ะ
ทางกายคุณก็จะดีใช่ไหมผิวพรรณผ่องใสไม่เป็นโรคผิวไม่เป็นโรคอะไรถูกต้องไหมไม่ถูกน้ำข่วนไม่ถูกกรงเล็บ
ค่ะ
ของสัตว์บ้างไม่ถูกของมีคมบ้างถูกต้องไหม เพราะว่าพอเราไปผิดทางกายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้ผิวสัมผัสกันถ้าเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างไหมครับเวลาไปปฏิบัติกิจโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเจาะลงไปในชั้นใต้ไขมันอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละคงไม่มีใครทำขนาดนั้นใช่ไหม หรือแบบเกาะกันไปจนถึงแบบ ขนาดแบบในโพรงกระดูกชั้นที่เยื่อบุกระดูกข้างในอะไรเงี้ยคงไม่มีใครทำแบบนั้นใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันแค่ผิวๆกัน
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อะไรขอดูกระดูกเธอหน่อยจ้ะ
ขาวหรือดำใช่ไหม นะเพราะนั้นถ้าคุณ พัฒนาไปได้ในระดับหนึ่งเนี่ยถือว่า คุณชนะใจตนเองได้ด่านหนึ่งละแต่มันยังมีอีกหลายด่านรออยู่ถูกต้องไหมคราวนี้พอคุณชนะกายได้ไม่ผิดกายไม่ผิดกายไม่ผิดกายกุศลก็จะมาส่งผลให้คุณเป็นไงครับ
ค่ะ
กายก็ ดี
กายดี
นะครับ
กายจะดี
เสริมนิดนึงถ้าคุณไปฝึกสมาธิแล้วได้ความอันเนี้ยพอคุณรักษากายได้เป็นไงครับทวารทิพย์ทางกายมาแน่นอน แต่ตาหูปากอะไรเงี้ยอาจจะหูหนวกอยู่ตาบอดอยู่ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวพัฒนาได้นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ในข้อศีลข้ออื่นก็เช่นกันถูกต้องไหม สมมุติ
เหมือนกัน
ถ้าในระดับข้อ 1ปาณาติบาตบางคนฆ่า ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
<coughs> บางคนก็เขาก็ไม่ฆ่าแล้วก็ไม่ใช้ผู้อื่นฆ่าด้วย แต่ไปเห็นคนทำ ชั่วเป็นไงครับ ไปเห็นคนปาณาติบาตตกปลายิงนกเตะหมาอะไรรังแกสัตว์ทำร้ายคนอะไรเงี้ยโอ้โหทนไม่ได้ต้องแบบเป็นไงครับ เห็นคนทำชั่วเพราะเราเป็นเศรษฐีใหม่อยู่เป็นไงครับไปด่าไปห้ามเลย ใช่ไหม
ค่ะ
แบบเนี้ยคุณก็ต้องพัฒนาชนะใจตนอีกอย่าไปยุ่งกับเขาเพราะคนพวกนี้มันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วถูกต้องไหมถึงคุณจะห้ามคนนี้ได้เป็นไงครับ อีก100 คนอีก10 ล้านคนอีกพันล้านคนข้างหน้าที่จะมาเกิด ในอยู่ในเลเวลที่เขาปาณาติบาตเนี่ย ก็ยังมีอีกคุณจะไปห้ามทั้งอีก100 พันล้านคนข้างหน้าล่ะ ใช่ไหม
อืม
ขนาดพระอรหันต์น่ะท่านเห็นพวกคุณยัง
ค่ะใช่
ผิดศีลข้อกาเมอยู่เลยยังเป็นชู้ยังทางวาจาทางขโมยของทางปาณาติบาตท่านไม่มายุ่งกับคุณเลย จริงไหมครับ
ใช่
ท่านได้
ท่าน
ค่ะ
แต่สอน
รู้ว่าใช่
เห็นโทษเฉยๆให้เราไปคิดเอาเอง
ใช่
อืม
คราวนี้ถ้าคุณทำได้ในถึงระดับนี้เป็นไงครับ คุณก็ต้องห้ามใจตนเองให้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ห้ามใจตนเองให้ได้อย่าไป
ค่ะ
ยุ่งกับเขาใช่ไหมก็ปล่อยเขาไปเป็นตามธรรมชาติ
อืมอืม
บางทีผมว่าเห็นคนทำผิดกฎจราจรอย่างเงี้ย ผมก็ มันก็เรื่องของเขาว่าวันหนึ่งคือเขายังมองไม่ออก
วันวันหนึ่งเป็นล้านคนที่ทำผิดกฎใช
ใช่ คุณจะไปห้ามเขาเป็นล้านคนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
่
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เขายังมองไม่เห็นโทษของสิ่งเหล่านี้เป็นไงครับ วันหนึ่งข้างหน้าพอเขาไปเจออุบัติเหตุเขาโดนด้วยเข้าด้วยตัวเองเขาเห็นชัดแล้วเขาจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้อง
เขาจะเข้าใจ ต้องเคารพกฎ
เคารพกฎเพราะอะไร ใช่ไหม
มันมีไว้เพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะใช่
ค่ะ
มันก็เพื่อตัวพวกคุณทั้งนั้นน่ะจริงป่ะ
ใช่
นะครับไม่ได้เพื่อใครเลย
จริง
นะครับ ทำไมเขาถึงจะให้รักษาศีลห้าเป็นอย่างน้อย ก็เพื่อพวกคุณทั้งนั้นแหละ
ก็เพื่อพวกเราเนี่ยแหละใช่จะได้อยู่อย่างสงบสุข
ถ้าคุณคิดว่ากุศล ครบกุศลแล้วนะส่งผลเป็น ความสุขเนี่ยมันนี้มันก็จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยก็สุขในใจอะค่ะ แน่นอนละ ถ้าทำได้
ถ้าท่านที่เรียนอภิธรรมมาน่าจะทราบดู ขอโทษนะครับทราบดีใช่ไหมครับว่าทำกุศลปุ๊บเนี่ยหรือว่าอกุศลเนี่ย ดวงแรกมันเกิดในชาติปัจจุบันเลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ดวงที่7ส่งผลในชาติหน้าดวงที่2ดวงที่6ส่งผลในชาติต่อๆไป
ค่ะ
เพราะว่า มันยังติดอยู่ในจิตคุณอยู่ นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้เราก็พอเกริ่นมาเป็นตัวอย่างให้ทราบนะครับว่าการที่เราจะพัฒนาศีลได้ก็คือการชนะใจตนเอง
อืม
พี่ตุ๊กกับพี่อุ้มเล็กเคยชนะใจตนเองบ้างไหม แชทด้วยครับเคยชนะใจตนเองไหม
อืมค่ะ
เนี่ยถ้าคุณชนะได้เนี่ยศีลคุณพัฒนาไปขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งละ แล้วเวลามาส่งผลให้นะโอ้โหมันคุ้มค่าเลย นะครับ เคยไหมครับ
เคยค่ะว่าตอนที่เราเริ่มเกาศีลตัวเองค่ะก็เริ่มจากข้อที่เราคิดว่าเราควบคุมตัวเองได้ก่อนเลยก็คือข้อห้า
อืม
เรื่องสุราเพราะว่ามันเป็นปัจจัยคือมันเป็นรูปธรรมอะเนอะมันเป็นขวดอะเออเราสามารถที่จะควบคุมตัวเราก่อนได้อะไรเงี้ยค่ะพัฒนาใจตัวเองก่อนไม่ให้ดื่มอะไรเงี้ย ให้คือตัดเลยเลยอะแล้วก็อย่างข้อหนึ่งเนี่ยค่ะเรื่องปาณาติบาตเอาสัตว์ก่อนนะคะอย่างสัตว์เดรัจฉานเนี่ยคือเราสามารถที่จะแบบห้ามการกระทำตัวเองอะ
อืม
ให้ไม่ให้ไปเบียดเบียนเขาอะค่ะเออเอาข้อง่ายๆอย่างนี้ก่อนค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
อืม
ตอนแรกเหมือนแบบด้วยความที่มือไวเป็นคนชอบตบยุงเนี้ยเฮ้ยเราก็แบบ เราก็ เราก็แบบว่าเราพอเรารู้ว่าตรงเนี้ยจะมียุงคือเราจะรู้อะเพราะมันเป็นบ้านเราใช่ไหมเราจะรู้ว่าเออตรงนี้มันจะมียุงเนี้ยเราก็จะแบบหาวิธีอื่นละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราก็หาไม้มาช็อตบ้าง
เป็นมาเนี้ยคือชนะใจตัวเอง
หาไม้มาช็อตบ้าง
<laughs>
ใช่ไหม
มีทุกอย่างเมื่อก่อนที่บ้านแบบมีทุกไม้ช็อตแล้วก็มีไฟที่สีฟ้าๆล่อเขาเข้าไปอะไรเงี้ยเออเราเก็บหมดเลยอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าเราเป็นคน
อืม
อืม
ซื้อเองไง ก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออชนะใจตัวเองแบบเอ้ยเราทำได้นะอันนี้มันเป็นการกระทำที่เราสามารถควบคุมตัวเราได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ มีแชทถามครับถ้าไม่ดื่มสุราเนี่ยผมขอทาได้ไหมครับ
อืม ทา ทาได้นะคะไม่ผิดนะเพราะถ้าทาแล้วมันไม่เมา
เออทาแล้ว เขาไม่ดื่มแล้วขอทาก็ได้อะขอทาก็มีความ
ทาแล้วดมกลิ่น
เอาทาไว้ดม
สุขแล้วอะไรเงี้ย
ทาเราไปดม
เปิดทาไว้ดม โอ้
อืม มีในแชทบอกว่าข้อสองมีคนชนะใจตนเองนะซื้อของลิขสิทธิ์เป็นไงพอ
อ่าใช่
เราชนะใจได้เป็นไงครับมันภูมิใจ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ย ดวงชนะจิตดวงแรก ดวงที่หนึ่งส่งผลในชาติปัจจุบันเลย เนี่ยมันเป็นความสุขคราวนี้ถ้าคุณ
ใช่
ซื้อ สนับสนุนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อีกไปเรื่อยๆเป็นไงครับจิตมันก็จะติดเป็นนิสัยใช่ไหม
ว่าเราจะ
เวลา
ใช่ค่ะ
ต้องใช้ของดีของแท้
ใช่ พลากุศลมาส่งผลเป็นไงครับ คุณก็จะเจอ
เราก็จะได้ของดี
ใช่แล้วคุณก็จะเข้าถึงลิขสิทธิ์ที่แบบดีขึ้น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 ปานีขึ้นไปอีก นะครับ
ค่ะ
ในแชทมีบอกว่าเอาชนะด้วยความ
ไม่มี
ด้วย ไม่อยากพูดสวนกลับ เป็นไงครับถ้าเราไม่ไปทำเขา
อืมอันนี้ก็เป็นนะใช่
เป็นไงครับถึงเวลาเป็นไงครับคือเราเบรกตัวเองได้เป็นไงครับเวลา เราไปอยู่กับคนอื่น ศีลเราดีขึ้นนะใช่ไหมก็นั่นแหละเพราะเราไม่สวน
ก็
ใช่ค่ะ
แล้วใช่ไหมต่อไปคนที่ จะสวนเราเป็นไงครับ
ไม่มี
เขา
ยังกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พอคุณไม่
ใช่
วง
สวน
ค่ะ
ยูเนียนจะเปลี่ยน
แล้ว
เออ
นะครับ
วงยูเนียนคู่สนทนาจะเปลี่ยนไป
ใช่แล้วคุณก็จะเจอแต่คนที่ดีๆที่เขาไม่สวนคุณเขาไม่ส่อเสียดไม่เหน็บแนมคุณ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมจริงด้วยค่ะ
มีท่านอื่นมีชนะใจตนเองบ้างไหมครับ
อืม
อืม
ของ
ไล่ได้หลายเรื่องเลยเนาะ
ใช่หลายๆเรื่องก็อย่าง
พี่เลี้ยงตุ๊กมีไหม
ของตุ๊กก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเริ่มแรกคือเกี่ยวกับเรื่องสุราอยู่แล้วเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ดื่มสุราแต่ว่าที่บ้านขายใช่ไหมทีนี้ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยขายได้ไหมอะไรได้ไหมก็พยายามศึกษากับกลุ่มค่ะแล้วเราก็ค่อยๆวางใจเอา เราก็ค่อยๆวางใจเอาเออเราก็ค่อยๆวางใจค่อยๆห่างมันออกมาแล้วก็ค่อยๆศึกษาว่ามันได้หรือไม่ได้แล้วมันควรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างบางคนเขาก็หักดิบไม่ได้เขาก็จะค่อยๆห่างออก เราเองแล้วก็ไม่ได้แบบไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เปิดโรงสุราเราไม่ได้เปิดเป็นโรงสุรามันก็อาจจะเป็นเพียงร้านค้าเล็กๆซึ่งตัวเองก็ค่อยๆห่างตรงที่ว่าพอเราวางใจได้เราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับร้านค้าเลยค่ะโดยที่แบบมันถูกดึงห่างออกมาเองอ่ะ
อืม
อืม
โดยที่แบบตอนนี้คือเหมือนว่าเราก็ไม่ได้ไปขายของไม่เลย
แล้วตอนนี้ใครขายอะค่ะ
ก็มีคุณแม่คุณพ่อค่ะเขาก็ขาย
อ่า
แต่ก็คือเหมือนว่าท่านขายท่านจะเป็นประเภทว่าแบบถ้าใครเขากินเยอะเพราะส่วนมากเขาจะมาขวดนึงกระป๋องนึงใช่ไหมคะต่อคนเขาแบบไม่มีแบบใครมาแบบทีเดียวเหมาเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ก็คืออย่างคนเข้ามาเงี้ยท่านก็จะพูดนะว่าเออกินน้อยๆลงหน่อยนะสุขภาพเราอะไรเงี้ยค่ะท่านขายไปด้วยท่านก็จะบอกไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ตัวเองก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวเองก็ห่างจากตัวนั้นมาเลยกลายเป็นแบบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับร้านค้าได้มาทำอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ อืม อย่างเกี่ยวกับเรื่องฆ่าสัตว์นี่ก็คล้ายๆพี่เลี้ยงอุ้มอะค่ะ เพราะเราเป็นคนที่ยุงก็ตีมดอะไรเงี้ยเพราะมันเข้าบ้านใช่ไหมคะเคยประจำเดี๋ยวนี้ความรู้สึกว่าพอตั้งแต่เราเริ่มเริ่มเริ่มเจ็บตัวจากเขาพูดง่ายเริ่มเจ็บตัวจากเขาอะค่ะแล้ววันหนึ่งมันรู้สึกพอจะตีเขาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นภาพตอนที่เราอะไปเจ็บตัวมือบวมเพราะตีเขาเฉยๆเนี่ยแหละเราไปมือบวม มันก็เลยเห็นภาพขึ้นมาก็เลยไม่ทำ ค่อยๆห่างออกก็จะมีวิธีในการป้องกันของเขาไปเรื่อยเลยค่ะก็พยายามเกี่ยวกับคนใกล้ๆตัวด้วยว่าเออเราก็พยายาม
อืม
สมมติว่าเขามีช็อตมีค่าอย่างเงี้ยเราก็เฉยๆค่ะวางใจเฉยๆแล้วก็หาวิธีอื่นอย่างเช่นเอาไอ้พวกสเปรย์ที่เกี่ยวกับอะไรนะสเปรย์ตะไคร้อะค่ะ มาฉีดที่ตัวเราเองหรือมันไม่ได้เป็นอันตรายกับเขาค่ะแล้วก็เอามาไว้ก็ไล่เขา
อืม
ก็ใช้วิธีนั้นไปเงี้ยค่ะ
ทาน้ำมันเหลืองก็ได้ใช่ไหมเพราะบางทียุงก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นพิมเสนเท่าไหร่
ค่ะ
คุณก็เอาห้องเอาพิมเสนมาไว้ในห้องก็แค่นี้กระจายแล้วใช่ไหมเพราะเขาไม่ชอบ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
หน้าฝนก็ยุงชุมด้วยค่ะ
ใช่
เป็นความคิดที่ดีเลย
ใช่ค่ะยุงเยอะ
เป็นพิเศษเลยตอนนี้
อืม
อืม นะครับ ก็รักษาเอานะครับคุณก็ชนะใจตนเองถ้าคุณทำได้แล้วคุณจะเห็นเลยว่าโอ้ยจิตมันดีจริงๆแต่ถ้าหากว่าเรายังชนะไม่ได้เป็นไงครับมันก็จะหมกมุ่นวนวนวนอยู่งั้นนะ ที่เขาเรียกว่าวัฏฏะเนี่ยเพราะว่าวัฏฏะจริงๆเนี่ยถ้าแปลความหมายตรงตัวแปลว่าวน
ใช่ค่ะ อืม
วนอยู่อย่างนั้นฮะถ้าคุณลองสังเกตดูเห็นไหมว่า ระบบบนในวัฏฏะของเราอะอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆ พลาสติกเขาก็เอาวนมาใช้ใหม่ เขาก็เอาไปรีไซเคิลมั่งเอาไป
ใช่ค่ะ
reuse มั่งใช่ไหม เหล็ก
ค่ะ
อากาศน้ำระบบพวกนี้มันถูกวนมาใช้นั้น
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับมันถูกวนมาใช้ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกันเวลาคุณจะทำอะไรมันก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยวนวนวนคุณก็ต้องค่อยๆพัฒนาตนเองไปเรื่อย
เพราะว่าถ้าเรายังทำจิตเหมือนเดิมอยู่มันก็จะวนเหมือนเดิม
ใช่
ใช่คุณก็ทุกข์เหมือนเดิม
ใช่ค่ะโดนยังโดนเหมือนกัน
เราก็พัฒนาใช่
อยู่ที่คุณเลือกนะ
ก็จะได้เจอของใหม่
ใช่
ที่ดีขึ้น
ยกตัวอย่างอย่างเช่นในสมัยพุทธกาลเห็นไหม มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำคณะใช่ไหมเป็นผู้สอนพระสาวกเหล่านั้นพระสาวกเหล่านั้นท่านก็ปฏิบัติตามแล้วก็ไปนิพพานได้จริงท่านออกจากสังสารวัฏได้
ค่ะ
ท่านยุติการวนได้ละ
อืม
<coughs> เห็นไหมว่าทางออกมันมีอยู่ใช่ไหมอยู่ที่ว่าคุณจะอยู่นานหรือคุณจะอยู่
ใช่
<laughs> ใช่ไหมอยู่มากอยู่น้อยก็อยู่ที่คุณพัฒนาจิตเพราะจิตเนี่ยท่านก็บอกแล้วเป็นหัวหน้าเป็นประธานในระดับของเราแค่นี้รักษาศีลห้าให้ดีก่อนฝึกสติใช่ไหมสร้างกุศล
ค่ะ
ทำทานรักษาศีลอย่าลืมนะอันนี้เน้นเลยนะทานกับศีลเนี่ยเป็นของคู่กัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นในสมัยพุทธกาล มีกุลบุตรอยู่ท่านหนึ่งไปขอพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงอุปสมบทให้ ก็คืออุปสมบทเนี่ยคือมันมีอยู่2วิธีวิธีแรกก็คือเอหิภิกขุก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าเปล่งวาจาบอกเธอจงมาเป็นภิกษุเถิด ใช่ไหมอ่ะก็เป็นได้เลยใช่ไหม <coughs> อย่างวิธีที่2ก็คือบวชโดยคณะพระภิกษุสงฆ์ ซึ่ง
ที่เราทำปัจจุบัน
ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้วิธีที่2นะครับในยุคปัจจุบัน
ค่ะ
คราวนี้ มีกุลบุตรอยู่ท่านหนึ่งไปขอพระผู้มีพระภาคเจ้าบวชพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ตรวจอยู่แล้วว่าไม่เคยให้ผ้ามาเลยไม่เคยทำทานด้วยผ้ามาก่อนเลย ท่านก็บอกว่าให้ไปหาผ้ามาให้ได้ก่อน ถ้าหาผ้าได้แล้วเดี๋ยวจะบวชให้ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทราบดีอยู่แล้วบุคคลนี้ไม่เคยทำทานด้วยผ้าเลยถึงจะรักษาศีล ไม่ไปขโมยผ้าของคนอื่นไม่ไปทำอะไรก็จริงแต่ทานไม่เคยทำเลย เรื่องผ้า
อืม
เห็นไหมต่างจากพระผู้มีพระภาคเจ้าไปครับ ผ้าไม่รู้ขนาดเยอะขนาดไหนทำมาไม่รู้ท่านบอกว่าเป็นโหจะเป็นผ้าเป็นของภูเขาครับ ที่แบบที่ให้คนอื่นไปนะ นะครับคราวนี้แม้แต่เห็นไหมแม้แต่บาตรเห็นไหมพระผู้มีพระภาคเจ้ามีบุญขนาดไหนทำทานรักษาศีลเกี่ยวกับเรื่องผ้ามาเยอะขนาดไหน <coughs> ขนาดท่านจะบวชเนี่ย มีผ้าเนื้อดีมาถึงที่เลย ขนาดจะไปเป็น องค์ทรงออกผนวด ท้าวมหาพรหม ใช่ไหม ต้องเอาบาตรนะเอามาถวายอยู่4ใบเลยฮะ คุณนี่คิดดูแล้วกันคนมีบุญนะถูกต้องไหมแต่คนไม่มีเป็นไงครับ
ค่ะ
ไม่เคยทำเหตุมาก่อน ก็ไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับว่า ถ้าคุณ รักษาศีลด้วยการพัฒนาจิตของคุณได้นะครับคุณชนะใจตนเองในการรักษาศีลไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยมันก็ทำให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญ ใช่ไหมอย่างน้อยๆคุณก็รู้ที่จิตคุณเองอยู่แล้วนะครับ
จริงค่ะ
นะครับว่ามันมีความสุขแค่ไหน นะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นความสบายใจ
คราวนี้พอคุณ
ใจ
พัฒนาจิตได้ดีขึ้นเป็นไงครับรอบข้างคุณก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณก็จะอยู่ในวงยูเนียนที่เขาพัฒนาจิตเหมือนกัน นะครับ
จริงค่ะ
ฝากเอาไว้นะครับ
นะคะ ทดลองดูได้ค่ะ อืม
มีคนบอกว่าไป แชทบอกว่าไปเจอตังอยู่ใต้โต๊ะอาหาร ก็ไม่แฮเป็นของตัวเองใช่ไหมก็ไปฝากไว้ที่ร้านค้าเผื่อใครทำหายก็เอามาเอาคืนแบบนี้ก็ดีครับ
ใช่ค่ะ
พัฒนาสาธุ
โมทนาสาธุด้วยค่ะ
บางท่านใช่ไหมอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมนอกเรื่องนี้เนี่ยบางท่านเห็นเงินมันจำนวนไม่มากก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไม่เอาเราก็ไปคืนแต่ถ้ามากพอเป็นไงครับ หวั่นไหวได้เหมือนกัน
เหตุปัจจัยบีบ
หวั่นไหวได้เหมือนกันนะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยใช่ไหม คุณก็ต้องพัฒนาไม่ให้มันหวั่นไหวไอ้เล็กๆเล็กๆน้อยๆไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้ามากพอ
อ่าใช่ เดี๋ยวจะโดนสอบนะ
อาจจะตะบะแตกก็ได้ใช่ไหม
<laughs>
ก็ฝากไว้นะครับถ้าคุณพัฒนาได้จนแบบจะมากจะน้อยก็ไม่ขโมยก็ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองอันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยใช่ไหมแสดงว่าข้อ2คุณเป็นไงครับ หายากแล้วคราวนี้ต่อ ผมเป็นคนคนหนึ่ง <coughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งไปต่างจังหวัดแล้วผมไปเข้าห้องน้ำ แล้วผมว่าลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำ ขับรถออกไปแล้ว ขับกลับมาใหม่ นึกขึ้นได้ว่าลืมโทรศัพท์ไว้ เชื่อไหม
เรื่อง
iPhone ผมลืม iPhone ไว้ในห้องน้ำ
ไม่หาย
ไม่หายครับมีคนเก็บไว้ให้
ยาก
วัดได้เลยว่าศีลคุณดีไม่ดี จริงไหม
ค่ะ
นะครับ
ถ้าหายก็
ซื้อ
เดี๋ยวไปทำมาใหม่
ใช่
ไม่
กลับไปเริ่มมาใหม่นะครับ
ค่ะ
อ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านอื่น
อืมค่อยๆเอาชนะใจตัวเองไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ครับ
อย่าหักโหมเดี๋ยวเข็มทิ่มครับ
อย่าไปเร่งเครื่องเยอะเกินนะครับพัฒนาไป
อันนี้สำคัญจริง จริง
ใช่ค่ะ
เรื่อยแล้วเดี๋ยวคุณจะเขาเรียกว่า
<coughs>
พัฒนาไปค่อยๆไปตามขั้นตามสเต็ปของมันนะครับ แต่ไม่ต้องหักโหมมากนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น แต่ถ้าแบบคุณแบบพื้นฐานไม่ดีแล้วคุณไปเอายอดเจดีเลย ฐานไม่ดีแล้วไปเอายอดเจดีก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรถูกต้องไหมได้แค่ความจำสัญญาอย่างเดียวชาตินั้นโมฆะไป
ใช่
เสียดาย
แต่ถ้าคุณพัฒนาเบสิกพื้นฐานไปได้ดีแล้วนี่เป็นไงพอไปต่อยอดง่ายเลยถูกต้องไหม
ค่ะ
เพราะมันมาจากเบสิกพื้นฐานก่อน นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เลยเวลามาพอสมควรละวันนี้ มอบกำไรไว้ให้นะวันนี้ ลาเลยดีกว่าครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะ วันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขบัญชี QR Code YouTube Member YouTube Thanks สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ